สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์มีข่าวดีมาบอกนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไมเกรน นอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอมือเท้าชานะคะ นี่เลยแนะนำตัวนี้นะคะ เป็นโอเมก้าอินคาออยล์ค่ะ หรือว่าน้ำมันดาวอินคาสกัดเย็น 100%นะคะ ซึ่งตัวนี้จะบอกเลยว่ามีคุณค่าทางโภชนาการที่สูงมากนะคะ มีโอเมก้า 369 นะคะ แล้วก็มีวิตามิน A วิตามิน E นะคะ ช่วยให้การทำงานต่างๆ ของระบบร่างกายเราดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะจะบอกเลยค่ะว่าช่วยลดในเรื่องของความเสี่ยงของโรคหัวใจนะคะ พวกโรคไขข้อต่างๆ ช่วยบำรุงสมอง บำรุงปอดนะคะ บำรุงสายตานะคะ แล้วก็ทำให้ผิวพรรณเส้นผมดีขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งวิธีทานเนี่ยจะบอกเลยว่าง่ายมากนะคะ เขาก็จะเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เอาให้ดูเลย เพียงทานนะคะ วันละ 2 เม็ดนะคะ แบบนี้ก่อนนอนเท่านั้นค่ะ ต่อเนื่องติดต่อกันนะคะ สุขภาพของเราก็จะดีขึ้นอย่างเห็นเด่นชัดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะมีโปรโมชั่นมาฝากกันด้วยนะคะสำหรับใครที่รักสุขภาพนะคะ ซื้อ 2 กระปุกวันนี้นะคะ แถมฟรี 1 กระปุกทันทีนะคะ กระปุกละ 590 บาทเท่านั้นนะคะ ส่งฟรีแล้วก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะคะ คนที่รักสุขภาพอย่ารอช้าเลยนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ เมย์จะขึ้นเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ ในคลิปนี้เลยนะคะไงก็อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่รักสุขภาพค่ะ